วันนี้นะคะจะมาแชร์ในฐานะรุ่นพี่นักเรียนไทยคนหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ก็ผ่านมาได้พอสมควรแล้วนะคะ ประมาณ สาม ปีที่แล้วเนาะ ช่วงที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ย มีบางเรื่องที่รู้สึกว่า เฮ้ยว้าว เฮ้ยช็อก คัดมาแบบเน้นๆ สิบ เรื่อง ที่คิดว่าน้องๆที่จะมาใหม่ๆเนี่ย ได้ยินแล้วต้องว้าวแน่นอนเลยอะ เรื่องแรก ห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่หอพักดีกว่า มันไม่มีสายฉีดค่ะทุกคน ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆใช่ไหมคะ แล้วแบบว่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้ เรากะว่าห้องน้ำมันต้องมีสายฉีดอยู่แล้วเนาะ แต่พอเราเข้าหอไปเจอว่าห้องน้ำมันไม่มีสายฉีด แล้วความรู้สึกมันไม่ได้อะค่ะ มันเหมือนแบบฉี่ ฉี่ก็ยังพอได้เนาะ แต่อึเนี่ยดิ <laughs> มันไม่มีสายฉีดอะค่ะ มันไม่มีสายฉีด ความรู้สึกมัน มันไม่สะอาดอะค่ะ ความรู้สึกมันไม่ได้นะ ตอนเช้าเราอึใช่ไหมคะ แล้วเราก็เช็ดเช็ดเช็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ เช็ดเรียบร้อยแล้วเราก็เออไปเรียนหนังสือนะคะ ไปเรียนหนังสือ ก่อนที่จะเข้าเรียนอะพี่พัดจะเข้าไปห้องน้ำโรงเรียนก่อน แล้วก็ แล้วก็ใช้ คือ คือที่โรงเรียนอะค่ะ มันจะมีระบบฉีดก้นอัตโนมัติ เป็นฝาฉีด ฝาล้างชำระอะค่ะ เป็นแบบเนี้ย กดปุ๊บเข้าไปแล้วมันก็จะฟีดล้าง ก็ ก็ไปล้างที่โรงเรียน แล้วห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะคะ ตามห้าง ตามร้านอาหารอะไรแบบเนี้ย จะไม่มี แทบไม่มีแล้วสายฉีดชำระเนี่ยไม่มีเลย มันจะมีอยู่แค่สองแบบคือไม่มีเลยกับมีเป็นแบบว่าอย่างที่พี่พัดไปที่โรงเรียนก็คือมันจะเป็นเหมือนฝาครอบอะค่ะ ฝาครอบชักโครกอะ แล้วมันจะมีระบบฉีด คือฉีดออกมาจากข้างล่างเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย มันจะมีรีโมท อาจจะเป็นรีโมทด้านข้าง หรือรีโมทลอยที่อยู่ข้างๆ และเราแบบว่าต้องการล้างก้น เราก็กดปุ่มล้างก้น คือหรือว่าฉี่ธรรมดา เราก็กดปุ่มที่ว่าเราเราฉี่ธรรมดาให้ล้างเฉพาะส่วนนั้นนะคะ เราก็กดและน้ำเนี่ยมันก็จะพุ่งออกมาต่างหากเลยนะคะ อันนี้คือเรื่องที่ว้าวมากๆเลยค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่อาบน้ำเช้ากัน ตอนแรกอ่ะก็ ก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ เหมือน เอ่อ ได้เคยไปนอนบ้านคนญี่ปุ่น เป็นแบบว่าคนรู้จักคนญี่ปุ่นอะนะคะ ซึ่งตอนนั้นมันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว คืออากาศเย็นๆ คือเราก็ตื่นเช้ามารีบเลยแบบว่า ฟีลแบบว่ารีบไปอาบน้ำแต่เช้าๆ เพื่อที่จะไม่ให้แบบเป็นการรบกวนคนอื่น เผื่อว่าคนอื่นเขาจะมาอาบน้ำด้วย เอ้ย มาอาบน้ำต่อจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่อยากให้เป็นภาระเนาะ เราก็แบบว่ารีบไปอาบน้ำแต่เช้าเลยค่ะ เขาตกใจกัน คือแบบว่าหนาวก็หนาวยังจะไปอาบน้ำอีกเหรอ คือตอนกลางคืนอ่ะเขายกเหมือนยกเครื่องใหม่เลย อาบน้ำแช่น้ำร้อน ขัดสีฉวีวรรณสระผมทุกวันอะไรแบบนั้น แต่พอเช้ามานี่เขาซักแห้งค่ะ ก็คือเต็มที่เขาก็จะมีทิชชู่เปียก เช็ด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 ไปนะคะ แต่ไม่อาบแล้วก็แต่งตัวเลย ตอนนี้ก็พี่พัดก็แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าชินไปแล้ว ก็คือไม่อาบด้วย เข้าทางนะคะ เข้าทางเรานะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่น คือคือร้านสะดวกซื้อก็จะเป็นพวกเซเว่น ลอสัน แฟมิลี่มาร์ทนะคะ ร้านพวกเนี้ยที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เขามีห้องน้ำด้วยจ้า เขามีห้องน้ำนะคะ เข้าฟรีเลยไม่เก็บตังค์ด้วยนะคะ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำคนแก่ เขาจะมีประมาณ สาม ห้อง เข้าได้เลย ต่อไปข้อที่สี่ อันเนี้ยเจอมากับตัวแล้วรู้สึกเฟลอยู่แป๊บหนึ่ง แต่ก็พอมาฟัง เอ่อ พอมาฟังความคิดของคนญี่ปุ่น หลายๆคนบอก ก็ ก็รู้สึกเข้าใจขึ้น นั่นก็คือเคยจักรยานล้มค่ะ แล้วไม่มีคนช่วย ตอนนั้นน่ะไปทำงานพิเศษแล้วเลิกประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วมันมืดแล้วอะค่ะ แล้วที่หน้าบริษัทอะมัน มันไม่มีไฟ คือมันมีจักรยานอีกคันหนึ่งเขาปั่นผ่านมา เราก็จะปั่นลงไปอย่างเงี้ย เขาปั่นมาเงี้ย เราจะปั่นไปอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นเนิน แล้วแบบเราไม่เห็นเราก็แบบตกใจว่า เฮ้ย มีจักรยานอีกคันกลัวจะชน เราก็เลยหักแบบหักคอค่ะ ฟึบ มันก็ล้มปุ๊บเลย ตอนล้มเราก็ก้มหน้าลง เราอะเข้าใจว่าเดี๋ยวคนนั้นอะต้องมาช่วยเราแน่เลย อย่างน้อยๆก็เอาจักรยานออกจากตัวเรา หรือคนที่อยู่แถวบริเวณนั้นนะคะ ปรากฏว่า ไม่มีใครช่วยเลยค่ะ ไม่มีใครช่วยเลยแบบเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บ พวกปั่นไปนู่นแล้ว อืม เจ็บแล้วก็งงแล้วก็อายแล้วก็เฟลแบบว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยเรื่องแค่นี้เองแบบเนี้ย แต่พอมาฟังมุมมองของคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าบางทีหนึ่งเขาไม่ช่วยเพราะว่าเขาอาจจะกลัวเราเขิน อ่า เป็นไปได้คือไม่ได้ล้มหนักกลัวเราอายก็เลยไม่ช่วย สอง คือเคสแบบเนี้ยถ้าถ้าเราเป็นอะไรหนักๆขึ้นมาค่ะ บางทีถ้าสมมติว่าตำรวจเขาจะอ่ามันมันจะกลายเป็นฟิลเราเป็นพยานนะคะ เขาต้องไปให้ปากคำที่โรงพัก เขาจะต้องเสียเวลา แล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเนี่ยเป็นเงินเป็นทองมาก เขาไม่อยากที่จะมาเสียเวลาที่จะแบบไปอธิบายไปช่วยเรื่องอะไรแบบนี้ เขาก็เลยแบบว่าปล่อยผ่านเลยดีกว่านะคะ อย่างอุบัติเหตุถ้าเจอนะคะ แล้วถ้าเข้าไปช่วยเลยเขาไม่ค่อยเข้าไปช่วย แต่เขาจะโทรเรียกรถพยาบาล ถ้าเกิดคนที่เข้าไปช่วยอะค่ะ เป็นอะไรขึ้นมา อย่างเช่นขาหัก หรืออะไรแล้วไปช่วยไม่ถูกวิธีทำให้คนนั้นอะบาดเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมอะเขากลัวที่จะต้องรับผิดชอบอะไรแบบนี้ ก็คือแบบ เหมือนแบบอยู่ดีๆก็ซวยอะไรประมาณนั้น เขาก็เลยแบบว่าไม่ช่วยดีกว่า อืม พอฟังแล้วเออมันก็ใช่เนาะ แต่มันก็รู้สึก นิดนึงรู้สึกช็อกนิดนึงนะคะ <laughs> ในตอนแรกเนาะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ตู้ เอ ที เอ็ม ของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มันมีเวลาปิดเปิดด้วย อย่างแบบบางทีเนี่ยค่ะ หลังสองทุ่มปิดแล้วอย่างเงี้ยหรือเสาร์อาทิตย์ถ้าไปถ้าไปกดช่วงเสาร์อาทิตย์มีค่าใช้จ่ายเราอยู่ประเทศไทยเนาะเราไปเที่ยวต่างจังหวัดฉุกเฉินเงินหมดกระเป๋าอยากจะ กดเงินออกมาใช้ตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเรากดได้ตลอดเวลาเนาะแต่ว่าญี่ปุ่นไม่ได้นะคะมีเวลาปิดเปิดนะจ๊ะข้อหกอันนี้อาจทุกคนอาจจะช็อกช็อกหน่อยๆ เน็ตที่ญี่ปุ่นอ่ะมันไม่ค่อยดี <laughs> คือด้วยความที่อาจจะใช้เน็ตราคาถูกจิกมันน้อยด้วยอันนี้เข้าใจคืออยากจะประหยัดเราก็เลือกแบบว่ารายเดือนที่จิกมันน้อยๆอะค่ะคือไม่เยอะก็เข้าใจถึงความช้าอันนี้อันนี้ไม่ได้หมายถึง Wi-Fi นะคะหมายถึงอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในมือถืออะค่ะ แต่บางบางอย่างเนี่ยคือ เราไปห้าง อีออน อีออนเนี่ยเปรียบ feel เหมือนโลตัสอะค่ะเป็นห้างบ้านที่แบบมีตั้งแต่ของกินของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเวลาที่ไปเข้าห้าง อีออนเนี่ยสาขาเนี้ยเนี่ย เน็ตเราอะหายเป็นศูนย์เลยติดต่ออะไรไม่ได้เลย แต่แค่รับข้อความในไลน์ยังรับไม่ได้เลยค่ะแล้วขีดสัญญาณมันหายไปเลยทั้งทั้งที่ในห้างเนี่ยมันควรจะเป็นสถานที่ที่แบบว่าการติดต่อสื่อสารแบบ รวดเร็วปื๊ดป๊าดหรือเปล่าสัญญาณมันต้องดีต้องแรงหรือเปล่าและไม่ได้เป็นครั้งเดียวนะคะอันนี้ประสบปัญหามาโดยตลอดไม่ว่าจะใช้ตัว Unlimited ก็แล้วนะคะทุกวันนี้ใช้ใช้ Unlimited เน็ตก็ไม่มีค่ะเข้าไปในห้างนี้ อำเภอนี้ด้วยนะเมื่อไหร่เน็ตหายเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่แบบ พัฒนาทางด้านเทคโนโลยีอ่ะเราจะรู้ว่าแบบว่าญี่ปุ่นนี้ก็แบบไฮเทคโนโลยีมากๆแต่แบบว่า เฮ้ยเน็ตเนี่ยเน็ตเหมือนเน็ตกากอะประมาณนั้น มาในเรื่องดีๆบ้างนะคะข้อเจ็ดเนี่ย ของหายส่วนใหญ่ได้คืนถ้ามันไม่ได้หายแบบ ถ้ามันไม่ได้หายแบบว่าคนคนไม่เจอนะคือแบบว่ามันไปตกน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยคือมันหาไม่เจอแต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติแต่ถ้าสมมุติไปหายตามสถานีรถไฟไปลืมตามร้านอาหารไปลืมบนแท็กซี่ไปหล่นตามข้างถนนที่คนเดินเยอะๆเนี่ย ได้คืนจริงๆแต่ บางทีถ้าเป็นของมีมูลค่ามันอาจจะไม่ได้คืนนะคะอย่างเช่น กระเป๋าตังค์หายเงินมันอาจจะหายไปก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ แต่เท่าที่เห็นที่ผ่านมาประสบพบเจอนะคะมี บัตรอีโกกะหายที่สถานีรถไฟ มี ของที่ลืมเอาไว้ หมวกอะไรแบบนี้ค่ะก็คือแล้วแล้วก็หลายๆคนเลยคือเขาก็มาเล่าให้ฟังถ้าเราจำถ้าเราพอจะจำได้ว่ามันหายตรงไหนอ่ะให้เรากลับไปหาบริเวณนั้นไม่ต้องไปหาถ้าไปหาที่นั้นไม่เจอนะแต่หมายถึงว่า ให้ไปหา ป้อมตำรวจ สถานีตำรวจอะไรที่บริเวณใกล้เคียง คือคนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเอาไปฝากไว้ที่ตรงนั้น ถ้าหายสถานีรถไฟให้ไปถามที่สถานีไหนก็ได้ เราเข้าไปถามเลย แล้วเราก็บอกว่าขึ้นมาจากต้นทางที่ไหน แล้วจะมาออกตรงไหนผ่านอะไรบ้างเนี่ย คือเขาจะโทรเช็คให้ทุกสถานีเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราอ่ะบอกถูกนะคะ เราบอกถูกว่าบัตรเราอ่ะร่วงน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้ บัตรเราสีอะไร เติมเงินไว้ครั้งสุดท้ายเท่าไหร่ ขึ้นจากไหนมาไหนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราบอกถูกนะคะ ส่วนใหญ่อ่ะเขามาฝากคืนไว้ที่สถานี ตามเจอได้คืนเกือบทุกรายเลยนะ เรื่องบัตรอีโกกะหายเนี่ยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ อันนี้ก็ว้าวเหมือนกัน เมื่อกี้บอกว่าตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ โรงพยาบาลก็ไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเปิดเป็นแบบจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์คือหยุด <laughs> วันหยุดราชการก็คือหยุด อ่า แล้วก็วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาก็จะเปิดฟิลประมาณว่า เก้าโมงถึงเที่ยง และอีกรอบหนึ่งก็คือ ห้าโมงถึงสองทุ่ม อันนี้ที่เจอมานะคะ คือโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ค่อยได้รับเคสที่ เขาเรียกอะไรนะคะ เหมือนไม่ได้เปิดรับเคสฉุกเฉินตลอดเวลาค่ะ ถ้ากรณีมีเคสฉุกเฉินอ่ะ เราต้องโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับ เขาถึงจะมารับเราที่บ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วก็เข้าโรงพยาบาล อันเนี้ยเรียกได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าสมมติว่าเราฉุกเฉินแบบปวดท้อง เดินอยู่กลางถนนแล้วปวดท้อง แล้วตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายสองบ่ายสาม เขาให้เรารอเลย ห้าโมงเย็น ถ้ารอได้ก็คือรอ คือจะไปโรงพยาบาล ต่อให้เป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆเลย บางทีต้องโทรเช็คก่อนว่า เออเป็นโรคนี้โรคนี้รับไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ถึงจะแบบ เอ้ย โอเคให้มา หรือบางทีอาจจะต้องโทรจองคิวเอาไว้ นัดเอาไว้ อย่างเช่นตอนนี้เป็นประมาณ อันนี้เคยพาแม่ไปหาหมอ แม่เนี่ยเป็นฝีที่คางด้านซ้าย ขวาซ้ายตรงนี้นะคะ คือมันไม่ใช่เรื่องฉุกเฉิน เราจะไปตอนห้าโมงเย็น เรารู้ว่าโรงพยาบาลเปิดห้าโมงถึงสองทุ่มใช่ไหมคะ ตอนรอบบ่าย โทรไป โรงพยาบาลบอกว่า เออ ตอนนี้ไม่มีหมอ ให้มาพรุ่งนี้เช้าเลย จองคิวเอาไว้เก้าโมง อะไรแบบนี้ค่ะ แบบประมาณนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องระวังรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะคะ เวลาที่มาอยู่ต่างแดนเนาะ <coughs> เรื่องที่เก้านะคะ เอ่อ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เวลาที่เราไปทำงานพิเศษหรือว่าไปทำงานประจำ อะไรแบบนี้เนี่ย บริษัทเขาจะออกค่าเดินทางให้เราค่ะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนใหญ่ออกให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ ถ้าไม่ได้ไกลมากนะคะ ตอนที่พี่พัดมาทำงานใหม่ๆ เป็นทำงานพาร์ทไทม์ใหม่ๆ ทำงานโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆก็นั่งรถบัสไปเนาะ ไปกลับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เยน สี่ร้อยยี่สิบ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสะประมาณร้อยกว่าบาท อืม ประมาณร้อยกว่าบาท ทุกวันไปกลับ ทีนี้ก็มีเพื่อนชาติอื่น ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์มั้ง เขาบอกว่าเธอ เธอปั่นจักรยานไปกันไหม ถ้าปั่นจักรยานไปเนี่ย เธอได้มาเลยนะ วันละร้อยกว่าบาทเนี่ย วันละสี่ร้อยกว่าเยนเนี่ย ฟรีๆเลยนะ ไอ้เราก็ น่าสนใจ เอ๊ะ ก็ ก็ ก็คือปั่นจักรยานไป ก็เท่ากับว่าเราก็ได้เงินค่าใช้เงินค่ารถตรงนั้นนะเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ต่อไปข้อสิบค่ะ ข้อสิบเนี่ยเป็นเรื่องที่ว้าวอีกแล้ว คือ น้ำที่ญี่ปุ่นสะอาดมาก สะอาดถึงขั้นว่า กินตามก๊อก ได้เลย อืม กินในก๊อกได้เลย อย่างบ้านเรานี่คือมันไม่ได้เนาะ คือสะอาดขนาดไหนเนี่ย จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แม่ แม่พัดเองเนี่ย เป็นฝีเนาะ แล้วก็ไปหาหมอ ทีนี้พอหนองเริ่มไหลอะ เริ่มแห้งแล้ว แผลมันเริ่มแห้ง คือ คือเราต้องล้าง แต่เราต้องล้างแผลตลอด ทีนี้หมอบอกว่า อ่า ให้เอาน้ำเปล่า ตอนแรกถามว่า เออ ต้องซื้อยาล้างแผลแบบไหน ไปล้างไปทำแผลเองที่บ้าน หมอบอกว่าไม่ต้องซื้อ ให้อาบน้ำปกติ แล้วก็เอาน้ำเปล่าเนี่ยล้าง ล้าง แล้วเอาผ้าซับ ผ้าสะอาดหรือสำลีซับ ซับให้แห้ง ไอ้เราก็บอกว่าน้ำเปล่าเนี่ยนะ เอาน้ำเปล่าล้างแผลเลยเหรอ เราก็เถียงเลยว่า แต่หมอที่ไทยเนี่ยเคยบอกว่าห้ามแผลโดนน้ำเลยนะคะ แล้วคุณหมอที่ญี่ปุ่นเขาก็พูดประมาณว่าน้ำที่ญี่ปุ่นน่ะไม่เห็นหรอคะว่า น้ำที่ญี่ปุ่นตรงไหนก๊อกไหนอะก็สามารถดื่มได้ ก๊อกในห้องน้ำอย่างเงี้ยก็ดื่มได้ ก๊อกในที่สาธารณะเป็นก๊อกๆขึ้นมาเลย หรือก๊อกตามบ้านคนเนี่ยก็ดื่มได้ จริงๆน้ำอะถ้าน้ำสะอาดจริงๆอะสามารถเอามาล้างแผลได้เลย เอาละค่ะ ครบแล้วสิบเรื่องที่ เจอแล้วช็อกว้าวเศร้า โอ้โห very good คือทุกอย่างเลยนะคะ เอาแถมให้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ พัดเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะพอรู้จักกันมาบ้าง คำว่าจริงๆ จริงๆภาษาไทย จริงๆภาษาไทยเนี่ย <laughs> รู้ไหมว่าคำนี้มันแปลว่า อวัยวะเพศชาย ซึ่งแปลว่า คือ คือมันออกเสียงว่าจริงเนาะ จริง จริงเนาะ จริงประมาณนี้ บางทีเราไม่ได้คิดอะไร ไปเดินเล่นกันในแบบย่านวัยรุ่น สาวๆ หนุ่มๆ หล่อๆ แล้วเราก็พูดเสียงดังกับเพื่อนคนไทยว่า เฮ้ย จริงๆเหรอ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย จริงๆเหรอ แบบเนี้ย คือบางทีแบบว่าเพื่อนคนญี่ปุ่นหรือว่าชาติอื่นที่เขารู้ความหมายเขาก็สะกิด เธอ เธออย่าพูดเรื่องนั้น อย่าพูดแบบนี้ เราก็อะไร อะไรหรอ อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าคำนี้มันแปลว่าไอ้นั่นน่ะของผู้ชาย ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมนะคะ มันก็ดูแบบว่า ไม่ ไม่พูดดีกว่าเนาะ อันนี้ฝากไว้ข้อหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มาเล่าให้ฟังในฐานะรุ่นพี่คนไทยคนหนึ่ง แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อ้อ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนภาษาที่ญี่ปุ่น ทักเข้ามาได้เลยนะคะ พี่พัฒน์นะคะ เป็นแอดมินเพจ Jibunde แล้วก็เป็นเอเจนซี่ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ